มาแต่งผลไม้ครับถวายปู่ลีครับเราก็มาลุ้นไปพร้อมกันว่าปู่ลีครับจะให้โชคให้หมานลูกหลานตัวใดครับก็รอติดตามรอฟังรอชมนะครับเด้อเพราะว่ากระจอมือไกลมือเข้ามาแล้วครับ ครับผม ก็เป็นบ้านเรือนไทยนะครับเนาะบ้านทรงไทยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆท่านครับผมครับ
ทำนี้นะ
เสียง
เด้อปู่กุญแจเนาะ กุญแจเปิดโชคเปิดทรัพย์
ครับมื้อนี้ ครับแม่ครูเพิ่นมาขอเปิดทรัพย์นำปู่ลีเฮาครับก็ติดตามไปกันครับ
แต่งขันนิมนต์ปู่ใหม่ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าห้องเจ้าช่อง ขออนุญาตฝากภูมิสถานที่ ธรณี รับรองขันนิมนต์อัญเชิญองค์ปู่ ที่สิงสถิตอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานคือองค์ปู่ฤาษีหรือว่าปู่ชาลี ขอพึ่งพาบารมีเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกแล้วก็ เป็นบารมีปู่ชีปะขาวกับปู่ตา ขอบคุณค่ะ นิมนต์
สาธุสาธุปู่
แกงขันคารวะ สถานที่ อันนี้บ่เป็นหอปู่คือพระขาวแต่เป็นหอเป็นห้องของปู่ ขออนุญาตบาทเข้าเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ที่เมืองรับแลแห่งนี้ แห่งวังบาดาล อามือหนึ่งน้ำผ้าด้วย ปู่คือพระขาวพร้อมกับปู่ตามาเปิดให้เนาะ มือหนึ่งว่าปู่ตาเป็นตัวแทนหน่อยปู่ท้าดือหรือว่าปู่ดือเว้าไม่รู้เรื่องเป็นงั้นคือเว้าไม่รู้เรื่องเสียงไม่ชัดเจนเพราะว่า แก่เกินไง
แก้เกิน
เท่าไหร่ไหมเนี่ย
ครับปู่
เสียงบ่ดังฟังบ่ชัดคือปู่ตาเด้อ
บ่รอคือปู่ตา
ปู่ตายังวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นดูไม่ใช่ธรรมดา
ความรอเด้ปู่ผู้ใดรอกว่ากัน
เสียงดังฟังชัดก็ปู่ตาน่ะสิถามได้ แม่งบอก
ครับปู่
มันเป็นจังคืออันนี้คือหยัง คือกุญแจเบอร์17เบอร์17มาเปิดคุ้มทัพ มาเปิดวังบาดาลให้อื้อนั่งล่ะแม่ครูผู้มีบุญนักชักใหญ่สามารถดลบันดาล ด้วย รับคำสั่งจากองค์ปู่คือพระขาวมาเป็นตัวแทนของชาวโลกให้ลูกให้ร้าน ทุกผู้ทุกคนได้มากราบคารวะได้มากราบไหว้คือท่านให้ทุกคน ได้หูจักปู่ตาได้หูจักปู่คือพระขาวปู่รีพร้อมกับปู่บุญคุ้มคือครอบคุ้มร่างของแม่ครูเนาะลูกเนาะ ในเมื่อหนึ่งวันที่30 พย 2565ด้วยบุญบารมีเก่าของแม่ครูขอเปิดโชคเปิดครับ ขอเปิดโชคเปิดราภจากองค์ปู่ฤาสิงห์สถิตอยู่แห่งนี้แม่ครูว่าจะสร้างแดนนรกต่อไปขอเบิกบุญหน่อยว่างั้นวันที่1 ธันวาใช่ไหม
ครับปู่
เอาก็คือวันที่1 ธันวา
ครับปู่
คือมื้ออื่นมา
ครับ
มื้ออื่นคือวันพรุ่งนี้เนาะ
แม่นปู่
พรุ่งนี้ก็คือมื้ออื่นนั่นแหละ
แม่นอีกแล้วครับปู่
เบาๆร้ายใหญ่ห่างเบาไปร้ายมันร้ายภายงานขั้นคือให้ก็ให้ขั้นบ่ให้ก็ได้แต่ว่า
ครับ
ถูกร้าน ก็ว่ากันค่ะเนาะ
ครับปู่
พอขั้นให้ถือเนี่ยฮักปูคืออย่างเด้ ปูศักดิ์สิทธิ์จริงนะ ถ้าปูให้สามตัวตรงสองตัวตรงถ้าปูไม่ให้ตรง เช่าผัดว่าได้ยิน
ครับปู่
ไม่นับถือปู่เอาได้จะมันเอาอีหยังมาว่าจะมันคือช้างนั่งมาจะมันอีหยังปู่นี้ว่าอย่าง ขั้นมือโคกมือราบมือโคกมือมารักปู่ตาปู่ตาคือรอดูแล้วแล้วอีก
ครับ
ว่ามันขี่รายหรือพอจะยี่ร่าแล้วคือว่าก็ว่าคือบอกก็บอกเลยว่าสั่น
ครับ
ปู่นี่ก็เลยบอกว่า ลูกหลานมาสักการะบูชาเทพเทวาทุกพระองค์ พร้อมกับปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เราขององค์ปู่พญานาคพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับท้าวกุเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เมืองรับแลแห่งนี้ก็เลยประทานโชคลาภให้กับแม่ครูวันนี้เอาไปเลย90 90 90
90
90ติปู่สาธุ
สาธุ
90 ยืม 90เอาไปเลย90ยืมเอาไปเลย90
สาธุครับ 90แม่นบ่ปู่
เพราะว่าลูกรักก็คือได้คือได้ค่ะช่วยกันทางพุทธศาสนาเอาไปเลย90 90 90ผู้ใดเป็นผู้บอกปู่ตาเป็นผู้บอก ผู้ใดเป็นผู้บอกปู่ลือเป็นคนบอกปู่ตาเป็นคนพูดโอเคไหม
ครับปู่
90แต่เงินไป90นะ
ได้ยินแล้วครับปู่
ได้ยินจ้ะปู่
แต่เงินเราจัด
จัดจ้ะปู่จัด
จัดเลยติปู่
จัดไปอย่าให้เสียให้มันจะได้
สาธุสาธุ
ใช่ไหม
ครับปู่
เอาก็คือพอขึ้นหน่อยหอยน้ำขาดคือจังไหนบัด 90น่ะอยากได้3 ตัวตรงยังว่าอีกเลย
ครับปู่
อยากได้3 ตัวตรงมันบ่
ครับ
ไปร้อยน้ำยืมไปวานแหแล้วยืมเด้อ
ไป หว่านแห
คันผู้ใดมันก็สิได้3 ตัวคันผู้ใดบ่มันก็บ่ได้สักตัวเลยยืม นี่เราไปหาป่ามันไว้คือกันเข้าใจไหม
ครับ
มันบ่คือกัน เอา90ไปเลยฟันธงบ่พอฟันธงคือ30บ่พอก็แล้วแต่
สาม
ก็แล้วแต่ลูกหลานกับพี่นึกพิจารณาใช่ไหมอีกอย่างนั้นเนาะ
หืม ฟันธงคือ30
ไม่ฟัน บ่อยากฟัน
ฟันแต่มันบอกกับปู่
ฟันแต่มันหลุยมัน
ครับ
ไม่มองปู่ตาฉันน้ำมะพร้าวหน่อยเอาน้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์กินแล้วแม่ครูจะสวยวันสวยคืนมึงบากรังเซี่ยวได้เกม
ครับปู่
สวยสวยสวยอายุเหมือน19อายุเหมือน 19
อายุเหมือน 19ปู่ลี่สิพาเหมือนแม่ครูลงไปเปิดสมบัติบ่ปู่มื้อนี้
ก็เอามาเปิดแล้วไง
เปิดแล้วมันบ่ปู่
เบอร์ 17เอามาเปิดแล้วได้19อ้าวว่าอีกแล้ว
เบอร์17มาเปิดได้19
เบอร์17เอามาเปิดได้19แต่ปู่นี่ให้90จะทำไง ก็เชื่อไม่ได้เนาะ
เอา อ่า
แล้วแต่บุญได้บาปแล้วไม่ไขมันเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
แล้วแต่บุญสิทานขอให้ลูกให้รับมือโชคมือรับมือโชคมือมัน อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยๆร่วมกันสร้างนะลูกนะเจริญเจริญ
ครับปู่
อ่านเห็นบ่แดด แดดส่อง พิงแดดเนาะ
ตะวะปูลี่เฮาครับปูลี่ปูเถาปูพุ่มอยู่เมืองลับแลแห่งนี้ครับ ปูลี่ให้แม่ครูเอากุญแจมาเปิดทรัพย์สมบัติ กุญแจเบอร์17แต่ว่าเปิดเบอร์17มันคือได้19
เห็นว่าเต่านะ
นี่ไงปูเต่าเรา เห็นไหม นี่นี่ปูเต่า
ครับแต่ว่าปูลี่บ่มากครับ
ปูเต่ามาฟังปูลีตัวนี้
ดัน
เราก็ไปเรื่องครับว่า
ท้ายที่สอง
เป็นคอยครับปูลี่ให้90นะครับเด้อ90คำว่า90นี่ครับ
มันอยู่ตรงนี้
ปูตาเฮาคาล่มต้นค่ายนะครับ90อาจจะเป็น90หรือว่า10ก็ได้ครับพี่น้องครับพิจารณาดีๆทางที่ทางใดครับได้เบิ่งคลิปแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆดำๆรวยๆนะครับเด้อครับให้สุขๆมันๆดำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินครับนี่แหละครับ90แอดก็แยกออกให้เด้อครับแอดแยกให้มาแล้ว90เป็น90ก็ได้10ก็ได้ครับก็พิจารณาดีๆแต่ว่าปู่บอกว่าให้เอาแม่ครูเอากุญแจ กุญแจเบอร์17รหัสกุญแจเบอร์17แต่ว่าเปิดเป็นหยังคือได้19ว่าซั่นว่าก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องคนละไลค์คนละแชร์ครับก็จอมือไกลมือเข้ามาแล้วครับ FC ท่านใดครับ คันได้กดติดตามให้เฝ้ากดนะครับเด้อกดติดตามบ่ได้เสียตังค์ครับบ่ได้เสียตังค์เด้อครับเด้อมีแต่ได้บุญได้สร้างบุญร่วมบุญกับทางช่องหรือว่าทางแม่ครูครับแล้วก็จะได้โชคได้หมานครับผมครับ FC ท่านใดโอ้หาอยู่ทางไกลทำงานอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างประเทศโอ้ยสิเฮ็ดบุญจังไดน้อสิไปทางใดเขาจะเฮ็ดบุญครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจทางช่องแล้วครับตาม ช่อง YouTube ครับบ่ได้เสียตังค์ครับกดเข้ามาครับมีแต่ได้สร้างบุญสร้างกุศลครับก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้เนาะครับที่ร่วมกันเฮ็ดกันมา หลังยาวนานเนาะครับเนาะลูกหลานปู่ชีปะขาวปู่ตาครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ตาปู่ชีปะขาวปู่พุ่มปู่ลี่ครับดลบันดาลให้สายบุญของปู่ทุกๆท่านทุกๆคนครับเฮ็ดหยังกะให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการบ่ว่าหน้าที่การงานบ่ว่าหน้าที่